กำลังอยากได้นาฬิกาค่ะพี่อาร์ต
เออพี่อาร์ตว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เรามาเดินพารากอนด้วยกันแล้วก็น้องเบลอยากได้นาฬิกาใหม่เหรอวันนี้
อะไรดีอะไรดี ใช่แล้ว
ใช่แล้วแล้ววันนี้
มันต้องเนาะปาเต็งเนาะ
ต้องปาเต้เนาะ
ใช่ไหมอย่างอื่นไม่ได้
นะมันก็ อย่างอื่นไม่ได้นะไงวันนี้มากับ Men Story ยังไงก็ต้องเป็น Patek Philippe เนาะ
<laughs> สวัสดีกันก่อนดีกว่านะคะ
ได้ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
รายการ Men Story นะคะอยู่กับเราสองคนค่ะเบลรินรตาอินทามระค่ะ
ครับผมอาร์ตธนนท์พงษ์ธนาครับอาร์ต Art of Golf ครับ
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราสองคนมาเดินพารากอนกันนะคะก็อย่างที่เมื่อกี้แอบเกริ่นกันไปว่า
ครับผม ถูกต้อง
เราจะมาดูนาฬิกากันค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยน่าจะชื่นชอบอย่างแน่นอนเลยสำหรับเรื่องราวของนาฬิกาโดยเฉพาะใครนะคะที่เป็นคนที่ชื่นชอบการสะสมอย่างพี่อาร์ตแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่สะสมใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ ครับผม ถูกต้อง ครับ ครับผมก็จริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่านาฬิกาก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นของผู้ชายแล้วกัน
อืม
นะครับซึ่งเป็นของเล่นที่มีค่าด้วย
ของเล่นราคาแพง <laughs>
ราคาแพงมากต้องใช้คำนั้นนะครับผมซึ่งเป็นของเล่นที่มีค่าด้วยแล้ววันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมกับน้องเบลเนี่ยพามานาฬิกาแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่ผมบอกเลยเป็นแบรนด์ที่เจ๋งที่สุดในโลก
ค่ะ ระดับโลกเลยนะคะ
นะครับแล้วก็มีค่ามากที่สุดระดับโลกวันนี้เนี่ยพอดีเนี่ยเจ้าของเนี่ยพอดีเป็นรุ่นพี่ผมที่โรงเรียนด้วย
อืม
นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้เนี่ย นะครับผมประวัติของ Patek Philippe เป็นยังไง
จะเป็นยังไงนะคะเราบอกเลยเนาะว่าเราอยู่กันที่ร้าน
นะครับผม
Patek Philippe นะคะ Patek Philippe Boutique ที่สยามพารากอนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงแล้วก็มีรุ่นอะไรกันบ้างค่ะ
ถูกต้อง ครับ โอเคครับ ได้ครับ
สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game PXG by Art of Golf
Patek Philippe by tki.
สวัสดีครับพี่อู๊ด
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ผมรู้มานะเนี่ยว่าจริงๆต้องเรียกว่าพี่อู๊ดโย่ง
สวัสดีค่ะ อ่
ครับผมครับ
ใช่ไหมครับผม
า
ใช่ครับผมครับผม
ครับผมยังไงเดี๋ยวให้พี่อู๊ดแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงก่อนครับผม
ครับผม ครับผมครับก็ผมเป็นผู้ดำเนินกิจการ Patek Philippe Boutique นะฮะโดยบริษัท tki นะครับ บริษัท tki ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1946 นะครับ คุณพ่อเนี่ย เกิดในปี 1919 นะฮะก่อตั้งบริษัทมาหลังสงครามโลกครั้งที่
ค่ะ
1 1 ปีนะครับนะ
อืม
ถ้าคุณพ่ออยู่ครบปี 2019เนี่ยก็จะอยู่ครบ 100 ปีนะฮะแต่ท่านเสียไปแล้ว
โอ้โห
8 ปีนะครับนะฮะ
ครับผม
ก็คราวนี้ก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับ Patek Philippe
ได้แล้วเมื่อกี้ต้องถามนิดนึงก่อนพี่อู๊ดว่าเอ๊ะทำไมเมื่อกี้พี่อู๊ดบอกว่า พี่อู๊ดต้องมีอู๊ดโย่งด้วย
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำไม
อยากทราบ
ครับผม
อยากทราบมาก
ที่มาที่ไปค่ะ
อ๋อเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยเป็นคนเป็นนักบาสเกตบอล
อ๋อเป็นนัก
ตัวสูง
นะฮะ
บาสเกตบอล
หรือเปล่าคะ
ฮะตาสูงมากแล้วเพื่อนๆก็เลยเรียกว่าอูดโยง
ค่ะ
โอ
ฮะตั้งแต่เด็กมาครับผม
้ ต่อไปอาจจะเป็นอาร์ตโย่งบ้าง
<laughs> ครับผมอาโยง
<laughs> นะครับผม
<laughs> อันนี้เป็นฉายานะคะ
วันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงก่อนว่าจริงๆเนี่ยผมกับพี่อู๊ดเนี่ยเราเรียนสถาบันเดียวกันเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
นะครับผมเราเป็นเด็กเซนต์คาเบรียลเหมือนกัน
ครับผมครับ
อ๋อนี่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเหรอค
รุ่นพี่รุ่นน้องกันครับ
ครับผมครับผม
ะ
ผมใช่เลยครับผม
ครับ
โอเค วันนี้ไหนๆก็มาอยู่ที่ Patek Philippe Boutique แล้วนะคะ
ครับผม
อยากจะทราบมากเลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าหลายๆคนเอ๊ะเห็นนาฬิการาคาสูงขนาดนี้ก็อยากจะรู้แบบที่มาที่ไปนะว่าประวัติของ Patek Philippe เนี่ยเป็นยังไงจะรบกวนพี่อู๊ดเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมครับผม ได้ครับผมก็เลยจะขอเชิญไปที่
โอ้โหเมื่อกี้แอบไปเห็นอยู่เนี่ย
มิว
อันนี้เรียก
นะครับผม
คล้ายๆกึ่งๆ
ว่า
กึ่ง
จำลอง museum ของ Patek Philippe มาให้ฟังนะฮะ
โอ้โห ได้ครับเดี๋ยวให้พี่อู๊ดแนะนำเลยว่าประวัติเป็นยังไงบ้าง
ว่า ครับผม ครับผมครับตอนที่ผมเริ่มเป็นเอเย่นแรกๆเนี่ยก็ผมก็ค้าขายกับคุณ
นะครับผม
henri stern คุณปู่
เฮลิสตัน
คุณปู่นี่คือคุณทวดนะฮะนี่คุณทวดก็ทางนี้นะฮะทางนี้
คุณทวดคืออ๋อคุณทวดครับผม
นี่คุณปู่
คุณปู่ คุณปู่ผมก็ติดต่อโดยตรงกับคุณปู่
ซึ่งพี่อู๊ดก็คือทันรุ่นนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับทันรุ่นนี้ฮะก็ไป geneva รุ่นนี้นะฮะก็เริ่มค้าขายกันทางนี้นะฮะโดยพี่ชายคนโตผมเนี่ยเป็นคน
ครับผม
เปิดติดต่อแล้วผมก็ติดตามไปเป็นผู้ช่วย
อืม
นะครับฮะครับ
ครับผม
นะฮะเสร็จแล้วก็ คุณ henri stern เนี่ยก็ดูแลกิจการมานะฮะเสร็จแล้วก็มีการปรับปรุงมี movement มี ultra thin คือสามารถทำ movement ที่ บางที่สุดในโลกได้
อ๋
นะฮะ
ค่ะ
อ
2.5มิลลิเมตรนะฮะ
ตัวนี้ก็คือ
ด้วย micro rotor นะฮะ
โอเคครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องถูกไหมครับผมเขาเรียกว่า Caliber
ครับผม นะฮะ ครับผมครับครับ ครับผม
240
240 แล้วปัจจุบันนี้ยังนิยมอยู่
ตัวนี้ ยังใช้อยู่ใช่ไหมครับตัว
ฮะครับ
Caliber 240เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างที่ใช้
โอ้ก็มีพวกannual calender
annual calender
นะครับ พวกนี้นะฮะแล้วก็พวก calatrava นะครับครับผมครับ
Calatrava โอ้ซึ่งเป็นรุ่นเป็นหนึ่งใน Family ของทาง Patek Philippe เนาะ
ครับผม ครับผมฮะ
นะครับผมแล้วก็นี่เมื่อกี้
ครับผม
ผมแอบไปเห็นนิดนึงพอดีผมเองก็เป็นแฟน Patek Philippe ด้วย
ครับผม
นะครับในปี 1976 เนี่ยผมบอกเลยว่า รุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่
รุ่นฮอตฮิตรุ่นฮอต
อ่า
ฮอตฮิต
ฮิต
ครับใช่ครับ
มากๆนะครับผม
อ่าฮะ
คือ Nautilus นั่นเองนะคะซึ่งปี
ใช่ครับใช่ครับ
1976 เป็นปีที่เริ่มมี Nautilus เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นครั้งแรกก่อนที่ตอนยังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างที่คุณ henri stern กับคุณปู่กับ
คุณปู่ คุณลูกค่ะ
คุณลูกเนี่ยเริ่มเข้ามาบริหารเนี่ยนะฮะครับผมครับ
ค่ะ ก็เลยเกิด
อืม
Nautilus ขึ้นมานั่นเองนะคะกลายเป็นรุ่นยอดฮิตขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น
ครับผมครับฮะ ครับผมฮะพอหลังจากการนำโดยคุณฟิลิปสเติร์นเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
นะฮะบริษัทก็เจริญก้าวหน้ามาก
อือหือ
ค่ะ
นะฮะก็มีการขยายโรงงาน
อือ
โอ้โห
นะฮะ
หือ
ดูเป็นแบบ modern ขึ้นนะ
ครับผมฮะครับ
ถูกต้องครับอันนี้คือ
คะตั้งแต่ปี
ผมฮะ
โรงงานก็
1996
ครับผม
ยังอยู่ที่ geneva ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับครับผมฮะฮะนะครับ
ครับผม ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยปี 1996 นะครับดูตามชาร์ตมา 1996 เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขยายมาเรื่อยๆ
ครับผม
Patek ก็เจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ถูกไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีออกรุ่นใหม่ๆที่ทุกคนเริ่มน่าจะเห็นแล้วแหละผมที่เห็นนะครับมี
ครับผม ครับผม
5250
ใช่ครับ
นะครับหรือ 5960 เนี่ย
ครับ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นรุ่นใกล้ๆปัจจุบันแล้วตอนนี้ได้เปลี่ยน
ผมครับ ใช่ครับ
CEO ด้วยหรือเปล่าฮะตอนนี้
ครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นเหลนละ
รุ่นเหลนละ
โอ้โห
นะฮะก็คุณ
four generation แล้วเหมือนกัน
ฮะ โอ้โหคุณ Thierry Stern นี่ต้องยอมรับว่าปราดเปรื่องมาก
อืม
อืม
นะครับ คอลเลกชันที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ออกมาจากตัวเขาอย่างเดียวนะภรรยาเขาด้วย
ค่ะ
อืม
อืม
ความคิดความอ่านเนี่ยคือเขาเอาความที่เป็นตัวตนของ Patek Philippe ออกมา
ครับผม
และเขาก็ไม่ใช่ว่าคือเขานำความเป็นศิลปะ
ครับ
มันเป็นศาสตร์นะฮะ
อืม
มันเป็นระหว่างศาสตร์และศาสนาและ
อือ
โอเค
ความมีเอกลักษณ์
หือ
โอ้โห
นะฮะความเป็นบอกเป็นถึง status ของเจ้าของนาฬิกาด้วย
ครับผม
นะฮะแล้วก็เป็น status ของตัวนาฬิกาเองนะฮะว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะ
ครับผม
อืม
ใส่นาฬิกา Patek Philippe ได้
อ
นะฮะครับ
โอ้โห
ืม
ครับผมอันนี้
น่าสนใจมากๆเลยนี่ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆนะคะของ
ครับ
Patek Philippe นั่นเอง
ครับผมครับ
อืม
8 Family ของ Patek Philippe มีอะไรกันบ้างนะคะอยากรู้แล้วเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยอย่างเบลหรือว่าเป็นแบบผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นนาฬิกาอาจจะรู้จักกันแค่แบบ
ถูกต้องตอนนี้ตื่นเต้นมาก ครับ
Nautilus Aquanaut
ครับ
24 อะไรประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผมครับ
ครับผม
ต้องบอกว่า Patek Philippe เขามีอีกหลายรุ่นเลย
ถูก
ครับผม
วันนี้ต้องขออนุญาตให้พี่
ต้องครับ
ครับผม
อูช่วยแนะนำนิดนึงนะคะ
ได้ครับผมครับก็ตอนนี้เนี่ยผมจะพาไปที่โต๊ะขายนะครับขอเรียนครับผมน้องเบลกับคุณอาร์ต
ได้ครับ โอเคอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนว่าพวกเราเป็นลูกค้าเลยใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวน้องเบลเชิญนั่ง
นะครับเป็นลูกค้านะครับขอเชิญนั่งก่อนนะครับ
เย้
ครับน้องเบลเชิญนั่งครับ
ลูกค้า
ขอบคุณค่
มาเราก็จะเชิญลูกค้า
น้องเบลเชิญนั่งครับ
ะ
นั่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยผมขอแนะนำคุณแอนนะฮะเป็นผู้จัดการร้าน
สวัสดีค่
ครับผม
นะฮะสาขา
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บูติกที่พารากอนเนี่ยนะครับแล้วก็คุณนิดหน่อยนะครับผู้
ครับ
สวัสดีค่
ช่วยผู้จัดการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
นะครับ
ต้องบอกว่าพนักงานที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะตั้งแต่เดินเข้ามานี่แบบ
ครับกราบขอบพระคุณครับ
รู้สึกได้ถึง service
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
แบบ <laughs> น่ารักจริงๆค่ะ
ครับผมก็จริงๆนะก็ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดีๆอย่างนี้นะครับผมเซลล์นะครับผมสำคัญมากนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหเซลล์น่ารักมากแล้วก็มีความรู้ดีๆกับ
อืม
เรียกว่าลูกค้าทุกคนเลย โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่อุ๊ดเริ่มต้นเลยเป็นเรียกว่าเป็น
ครับผม ได้ครับได้ครับ
Family ของแต่ละ
ได้
Family ของปาเต้
ค่ะก็เรามาเริ่มกันที่ calatrava เนาะเมื่อกี้เห็นพี่อู๊ดบอกว่าจริงๆแล้วเป็น best seller เลยสำหรับรุ่นนี้จริงๆเราอาจจะเข้าใจกันว่าเฮ้
ครับผมครับผม
ถูกต้อง
ย Aquanaut Nautilus หรือเปล่าเห็นมีแต่คนใส่กันจริงๆไม่ใช่
ใช่
ครับผม
best seller คือรุ่นนี้เลยนะคะ
ครับผมครับ
ครับผม เดี๋ยวยังไงให้คุณแอนแนะนำหน่อยสำหรับตัวคาทาเขา
ครับผม
calatrava
คาอ่านว่ายังไงครับ
ค่ะ calatrava ค่ะ
คาราทาวาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เอาไมค์เดี๋ยวพอดีคุณแอนไม่มีไมค์เดี๋ยว
ได้ได้ได้ค่ะ
ลองพูดเลยนะครับผมว่าตัวนี้เป็นยังไงมั่งครับผม
ค่ะ calatrava นะคะก็จะเป็นรุ่นคลาสสิกของ
ครับผม
Patek นะคะออกมาในปี 1932 นาฬิกาจะเป็นนาฬิกาเรือนกลมนะคะรุ่น
อือฮึ
calatrava จะมีทั้งเครื่องไขลานแล้วก็เครื่อง auto ค่ะ
อือฮึ
นะคะ จุดเด่นของ Patek ก็คือว่าตัว index ด้านในอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเข็มชั่วโมงเข็มวินาทีเข็มอะไรพวกนี้ค่ะถ้าตัวเรือนเป็น rose gold ด้านในพวกตัว index นี่ก็จะเป็น rose gold นะคะ
Rose gold
อื
แล้วก็ buckle ก็จะเป็น
ม
rose gold เหมือน
buckle ก็เป็น rose gold เหมือนกัน
กัน ใช่ค่ะ
นะครับผม
นะคะแล้วก็ในบางรุ่นก็จะมีโชว์เครื่องอย่างแต่อย่างตัวนี้ฝาหลังไม่ได้โชว์นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตให้ชมตัวนี้นะคะ
ตัวนี้รหัสอะไรครับเมื่อกี้ตัวแรก
ตัวนี้จะเป็นรหัสหนึ่งตัว reference ของเขาจะเป็น5196ค่ะ
5196
5196ค่ะก็มีผลิตออกมา4วัสดุ
นะครับผม
White Gold Rose Gold Platinum แล้วก็ Yellow Gold ค่ะ
ตัวที่ ขายดีที่สุดคือตัวไหน
ขายดีที่สุดขายดีพอกันทุกสีเลยค่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าค่ะ
พอดีมองสิ
อันนี้คือเป็นของผู้ชายหรือเปล่าคะหรือว่า
ครับผม
อันนี้จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วเป็นได้ทั้งคู่
เป็นของคุณผู้ชายแต่ณปัจจุบันคุณผู้หญิงนิยมใส่นาฬิกาเรือนใหญ่มากขึ้น
ครับผม อือฮึ
ใช่จริงค่ะ
ก็จะมาใส่ไซส์นี้ค่ะเพราะว่าไซส์เขาไม่ใหญ่มากไม่เล็กไปค่ะ
อื
ครับผม
ผู้ชาย
ไซส์จะ
ม
ก็นิยม
37มิลค่ะ
อืม37 มิล
ครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะเพราะตัวของผมเองนี่ก็ใช้รุ่นนี้นะฮะ
โอ้โห
ค่ะ
5123นะฮะ3 นะครับ
5123 ตัวนี้ discontinue หรือยังฮะ
ยังไม่ได้ discontinue นะฮะแต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าตัวเรือนเนี่ย
ครับผม
นะฮะ มันสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ครับผม
นะฮะและหน้าปัดเนี่ยเป็นหน้าตัดแบบ
อืม
antique
antique เลยนะครับ
นะครับแล้วก็ข้างหลังเห็นเครื่องนะครับเห็นเครื่องข้างหลัง
ค่ะ โอ
โอ้เป็นถ้าเกิดคำ
นะฮะครับผม
้
ครับ
ศัพท์ภาษาไทยคนเล่นนาฬิกาก็คือหลังเปลือย
ครับ นะฮะ หลังเปลือยนะฮะ
นะครับผม
ถ้าเป็นศัพท์นักสะสมก็เรียกว่าหน้าแป้ง
หน้าแป้งหลังเปลือย
หน้าแป้งหลังเปลือยแล้วก็ตัวเลขโบราณ
ครับผม ตัวเลขโบราณ
นะฮะ index โบราณ
ครับผม
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย สายเนี่ยมันไม่ใหญ่เกินไป
อือฮึ
ค่ะ
เวลาผู้ชายเนี่ยเขาไปเดทกับผู้หญิงนะฮะ
ครับผม
เวลาเขาใส่อยู่เนี่ยแล้วเกิดเขาอยากจะบอกรักผู้หญิงเนี่ยนะฮะเขาจะใส่นาฬิกาเนี่ยให้สุภาพสตรีที่เขารักเลย
ว้ายขอลอง
โอ้โห
นะครับนะครับ
ได้ไหมคะ
โอ้โห
นะฮะครับนะครับนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรง
หวานจัง นะครับผมโอ้โห
อ
นี้นะฮะ
โอ้โ
ครับ
ื
ห
อาจจะใช้งานเยอะแล้วนะครับ
ม
นะครับผม
นะแต่ว่าผมใส่ประจำครับ
โอ้เป็นเรือนที่
ครับ
ย้อนใส่ประจำ
ครับผมครับ
นะครับผม โอเคแล้วต่อไปล่ะครับผมเป็นยังไงเอ่ย
ต่อไปนะคะจะเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า golden ellipse ค่ะ
Golden Ellipse
ค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้ออกมาปี
ครับผม
1968 ค่ะลักษณะจะเป็นลักษณะรูปไข่ค่ะ
หนึ่ง รูปไข่นะครับผม
นะคะ รุ่นนี้จะมีให้เลือกหลายวัสดุค่ะทั้ง rose gold yellow gold แล้วก็แพลตินัมค่ะรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ขายดีของทาง Patek Philippe ค่ะ
อื
ครับผม
นะคะ
ม
โอเคครับแล้วต่อไปล่ะครับผม
แล้วก็ค่ะ ขออนุญาตแนะนำรุ่นต่อไปนะคะ
Family ที่ 3 นะครับผม
Family ที่ 3 จะชื่อรุ่นว่า gondolo ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
gondolo ออกมาในปี 1993 ลักษณะจะเป็นนาฬิกาเรือนเหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็มีวัสดุให้เลือกหลายสีค่ะ
อืม
หลายวัสดุ
ครับ
white gold rose gold yellow gold platinum
อื
ครับผมคือที่ไล่มาเมื่อกี้เนี่ยผมถามนิดนึง
ม
ค่ะ
วัสดุไหนราคาย่อมที่สุดและวัสดุไหนราคาแพงที่สุดให้คุณ
แพงที่สุดค่ะ
ครับผมให้คุณแอนแนะนำท่านผู้ชมหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแพงที่สุดจะเป็นวัสดุแพลตินัมค่ะย่อมสุดจะเป็น
ครับผม แพลทินัมจะแพงสุด
yellow gold ค่ะ
Yellow Gold จะ
อยู่ตรงกลางก็จะเป็น white gold กับ rose gold ของ Patek Philippe white gold กับ
อือฮึ
rose gold จะราคาเท่ากันค่ะ
อื
โอเคครับผมอันนี้ก็คือเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมเลยนะฮะ
ม
ครับ
บางทีเนี่ยหลายๆคนไม่รู้ว่าจริงๆนาฬิกาที่เป็นแพลทินัมเนี่ยนะครับเป็นราคาที่สูงสุดนะ
ครับ
ครับผมของ Patek Philippe
ครับ
ตอนนี้เราก็ทราบกันไปแล้วถึง3 Family ของ Patek Philippe นะคะและยังมีอีก
ใช่ครับผม อันนี้ต่อไปเนี่ยเรียกว่าโต๊ะต่อไปเนี่ยเป็นเรียกว่า
โต๊ะยอดฮิตละกัน
ยอดฮิตที่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเข้ามาที่นี่ก็ไม่รู้มีของให้หรือเปล่า
<laughs> มีแต่คนถามหานะคะได้ข่าวว่า
มีแต่คนถามหานะ
waiting list นี่รอเป็นปีได้ไหมคะ
ครับผมครับแต่บางเรือนเนี่ยถึง400คิวนะฮะ100คิวครับผม
400 คิวต้องกี่ปีคะถึงจะได้
บางก็บางท่านต้องรอถึง4ปีฮะครับ
4 ปีเลยเห
4 ปีพี่
ครับตอนนี้ก็คือทางปาเต้ก็ได้สนับสนุนลูกค้าที่อยู่ในคิวนะฮะว่า
รอครับ
ค่ะ
พยายามที่จะ supply ให้เร็วที่สุดนะฮะแต่ว่า
ครับ
ก็ทำเท่าที่ทำได้ฮะนะครับ
อืม